ต่อมาใบที่37นะครับใบ37ส่องกระจก มองความรู้สึกแรก รู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกถึงความ คิดไปเอง มโนหรือว่า ความฝันนะความใฝ่ฝันความต้องการ อยากจะเป็น เหมือนภาพในกระจกนี่ฮะอะไรทำนองนี้นะครับ เป็นคนที่ มีความหวังนะอยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าการหลอกตัวเองก็ได้ นะครับเป็นคนที่ ช่างคิดช่างฝัน มีจินตนาการนะ มักจะคิดแต่เรื่องของตนเองสนใจเรื่องของ ตนเองเป็นหลักนะ อาจจะมีเป้าหมายนะครับอยากจะเป็น นั่นเป็นนี่อยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใบนี้มันก็ อาจจะหมายถึงว่าอยากเปลี่ยนตัวเองคืออยากจะมี รูปร่างที่ ดีสุขภาพดีสวยนะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวเอง มีแรงกระตุ้นนะ มีความคิดมีความเพ้อฝันเพื่อไปให้ถึงฝันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีนะ โดยการหลอกตัวเองไว้ก่อน สร้างแรงบันดาลใจไว้ก่อน จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คน อย่างนั้นก็ได้นะครับ การงาน ถ้าพูดถึงเรื่องการงานเนี่ยก็จะ โยงไปสู่เรื่องของบริษัทได้นะ สมมติว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยกำลังเกิดปัญหา เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่คุณกลับมองว่าตัวคุณอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ ฉันก็ทำงานของฉันดีอยู่ ฉันก็โอเคอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนี้ อะไรทำนองนี้นะครับหรือว่า บริษัทที่ทำอยู่เนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไรมีลูกค้าให้ความสนใจเป็นพิเศษดูมีเสน่ห์ดูมีแรงดึงดูดกับลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้ากำลังพึงพอใจ ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะ หรือว่าเจ้านายเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็น คนดีนะแต่จริงๆแล้วทุกคนมองว่าเขาไม่ดีแบบนั้นแบบนี้นะ อาจจะหลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีแต่ว่าในทางกลับกันลูกน้องอาจจะมองในอีกมุมหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาแต่วันๆเอาแต่สร้างภาพนะ หลงตัวเองสร้างภาพ แต่ความเป็นจริงนะงานอาจจะไม่ทำ อาจจะโยนให้ลูกน้องทำอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่า เขาเนี่ยไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรนะ ก็ นะงานออกมาก็ดีหมด ดีเพราะใคร ดีเพราะลูกน้องอย่างเงี้ย คนที่เป็นแบบนี้นะ ใครๆเขาก็เตือนไม่ได้เลยนะ คนแบบเนี้ย เขาเตือนหน่อยก็ไม่ฟังนะ บอกอะไรเตือนอะไรก็จะยากหน่อย ต่อมาในมุมมองของความรักล่ะ ความรักเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเองน่ะสวยนะ หลงตัวเอง ดีขนาดนี้สวยขนาดนี้ แต่ทำไมยังไม่มีใครเข้ามาล่ะ จริงๆแล้วนะมันไม่ใช่นะ ไพ่เตือนว่า ตัวเราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นดังที่คิดนะ ดังที่จินตนาการไว้ไม่ใช่ เอาแต่มัวเมา หลง จินตนาการไปเองอย่างนี้นะ ก็ต้องเปลี่ยนความคิดสมัย เปลี่ยนตัวเองสมัย หันมาออกกำลังกายดูแลความสวยความงาม ดูแลการแต่งกายให้ ดูดีเหมาะสม นะครับ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น นะต่อมาถ้าเกิดว่า คนที่เรากำลังคุยอยู่ล่ะ เขาเป็นคนยังไง มันชัดเจนนะว่าเป็นคนค่อนข้างหลงตัวเองนะ เขาหลงตัวเอง เขาคิดว่าตัวเองดีนะ ดี เพอร์เฟกต์ เหมาะสม นะครับ อาจจะมองไปในทางที่ หรือว่าเขาอาจเป็นคนแบบ มี passion มีแรงบันดาลใจ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เป็นคนที่สวย คนที่หล่อนะ เป็นคนสุขภาพดี กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะครับ ก็ได้เช่นกัน ธุรกิจด้านการงานเนี่ย ลืมไปว่าไอ้การงานเนี่ยอาจจะหมายถึงธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม ก็ได้นะ ดูแลรูปร่าง คอร์สลดน้ำหนัก หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับ ฟิตเนสนี่นะครับ ศัลยกรรมความสวยความงามได้ทั้งหมด นะครับ ส่วนมากแล้วถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย เมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องทายออกไปทางด้านเสีย ด้านเสียก็คือ การที่ต้องอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ในช่วงที่ คิดอยากจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้น่า สนใจ น่าดึงดูดกับเพศตรงข้าม ตรงนี้จะมองเป็นมุมดี ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยแต่เป็นเพียงความคิดหรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นอะไรทำนองนี้นะ แค่เป็นความคิดเป็นจุดเริ่มต้นยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ